สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน สาวดำพารวยกำลังจะออกไปที่สวนธรรมนะคะเพราะว่า อากาศครึ้มบรรยากาศ ครึ้มมากนะคะคิดว่าน่าจะฝนตกวันนี้นะคะ น่าจะฝนตกนะคะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็เลยจะออกไปปลูกไอ้นั่นค่ะออกไปปลูกไอ้ต้นหมากขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะนะคะที่ส่งต้นหมากมาให้ นะคะสี่ต้น ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ได้รับแล้วนะคะ ต้นหมากนะคะ แล้วก็ยังมีแฟนคลับที่ภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดสตูลนะคะส่งต้นหมากมาให้แต่ยังไม่ถึงค่ะอันนี้ของ เอฟ ซี ที่ส่งมาจาก เอ่อไหนล่ะค่ะสาวดำอ่านแล้วก็ลืม <laughs> ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสาวดำดีใจมากจะรีบออกไปปลูกค่ะ นะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าให้ปลูกต้นหมากแล้วก็ปลูกพลูด้วยว่าเฮ็ดจังปลูกใส่ใส่แบบใดเนาะนี่ต้นพลูนั่งปลูก เขาเฮ็ดจังไหนเนาะนี่เนาะ มีหมากก็ต้องมีพลูนะคะพี่สาวดำมาสะเนาะ <laughs> สงสัยนั่งสิหัดกินหมากซะเนาะวันนี้เนาะ <laughs> นะคะ แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของสาวดำนั้นท่านก็ กินหมากนะคะ แต่ว่าท่านอายุแปดสิบห้าปีฟันฟันไม่มีหักสักซี่เลยค่ะ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยแต่ท่านจากไปนานแล้วนะคะสิบกว่าปีแล้วนะคะ สาวดำมันคิดในใจว่าเอ๊ะลองจะลองกินหมากดูดีไหมเนี่ย <laughs> นะคะเดี๋ยวจะแก่ไม่มีคุณภาพ <laughs> แก่มีคุณภาพจะต้องเคี้ยวหมากกินหมากเนาะ ค่ะดูแฟนคลับดูนะคะดูดูอ่าบรรยากาศนะคะสาวดำว่าน่าจะตกนะคะวันเนี้ยนะ อืม น่าจะตกแหละนะคะฝนเปาะแปะละ ค่ะสาวดำก็เลยจะออกไปปลูกหมาก นะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้สาวดำทำสูตรสามตัวส่งให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็จมจมว่าหลายตัว สาวดำบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งจมนะคะอย่าเพิ่งบ่นแคปเอาไว้ดู ว่ามันจะเข้าไหมนะคะเอาเลขพ่อปู่แม่ย่ามาจับทั้งหมดมันได้เจ็ดตัวค่ะนะคะ ก็เลยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าที่สาวดำทำไปนั่นคือทำให้ท่านรู้ว่าสาวดำทำสูตร สามตัวเป็นอย่างนี้นะคะเราไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องจม <laughs> ไม่ขอแค่แคปไว้ขอแค่สาวดำขอแค่ให้ท่านแคปไว้เอาไว้ดูค่ะเมื่อกี้นี้สาวดำทำไปสามสูตรนะคะ อีกสูตรหนึ่งยี่สิบตัวอีกสูตรหนึ่งสามสิบห้าตัวมันก็เข้านะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ะแต่มันเข้านะคะเราก็ใช้สติปัญญาอย่าไปก็ซื้อเอานะคะสติปัญญาซื้อเอานะคะอีพออีเมีย นะคะก็ซื้อก็คือซื้อ สามตัวที่เขาเรียกอะไรอ่ะสามตัวแล้วก็กลับหกอะไรสามตัวหก สามตัวกับหกหางนะคะ นะคะมันก็มีกำไรอยู่แล้วค่ะบางคนซื้อ อ่าหมดไปเป็นสองสามพันห้าพันหรือหมื่นนึงไม่ไม่ถูกก็มีค่ะ แต่ลองสูตรสามตัวนี่เราซื้อเราลงทุนไปแค่อ่าสอง อ่าสองสองพันหนึ่งร้อยอ่ะสามสิบห้าตัว นะคะลงทุนไปสองพันหนึ่งร้อยน่ะ นะคะ แล้วมันออกมาเราก็ได้เท่าไหร่ล่ะ <laughs> นะคะลอตเตอรี่เราก็ซื้อเสี่ยงเพราะว่ามันเป็นสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ สูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเราชอบตัวไหนเด็ดๆเราซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยค่ะ นะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะ ค่ะก็ สาวดำจับเลขพ่อปู่ศรีสุโธกับพ่อปู่ องค์อาจย่าดอกไม้สามท่านนี้ ไปทำเป็นเลขสามตัวนะคะสาวดำลงไปให้แล้วค่ะ แล้วทีนี้ว่าแฟนคลับก็บอกว่าอยากให้จับเฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธโอเคได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปลูกต้นหมากเสร็จก่อนนะคะปลูกต้นหมากเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวสาวดำก็จะไปไอ้นั่นค่ะไปทำให้นะคะเอาเอาเอาต้องการแบบไหน จัดจัดพี่น้องเอาจัดจัดเด้ออีพ่ออีแม่เอ่ยอุ้ยหนทางก็ได้เนี่ยค่ะ นี่คือ อุ้ยอุ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าตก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 อีแม่ ตกได้จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็คือสวนทำค่ะสาวดำจะ เอ่อมามาปลูกต้นหมากค่ะ นะคะมาปลูกต้นหมากโอ้ยดีใจมากเลยต้นไอ้อะไรนะต้นไอ้ ต้นพุทธก็ได้แล้วนะคะแต่มันแล้งมันแล้งติดกันสิบวันเลยค่ะมันแล้งติดกันเมื่อเช้าสาวดำไปดู โอ้ยติดอย่างงามเลยห้าต้นอีกห้าต้นหนึ่งก็ใบเหี่ยวเฉาเนี่ยสาวดำกำลังจะมาไอ้นั่นวันเนี้ยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามายังเข้ามายัง อ่ะ โทรมา เราก็จะปลูกต้นหมากนะคะ นะคะสวนธรรมตอนนี้อ่ะเอาหญ้าเอาอะไรออกจะแปลน แปลนมิ้นลิ้นเลยนะคะ อ่าสาวดำทำมาแปลนมิ้นลิ้นเลยค่ะเอาออกเกลี้ยงเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าสาวดำอ่า จะไอ้นั่นค่ะท่านผู้ชมจะ พอมันแล้งแล้วเราก็รีบเอาหญ้าออกมันจะได้โล่งมันจะได้เตียนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปไหนกันหมดล่ะ ไหนแล้วขุดหลุมหรือยังอะลูก ไหนคุณแม่โทรมาว่าให้ไปขุดหลุมปลูกต้นหมากขุดยัง
หมดแล้วค่ะคุณแม่
ไหน
ก็ตรงตรงทางโน้นนะคะแม่
ทางโน้นขุดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
ขุดหมดแล้วใช่ไหมอ้าวงั้นลูกไปรอทางโน้นเลย ไปรอทางโน้นเลยลูก เดี๋ยวคุณแม่ขับรถไอ้เลี้ยวรถกลับก่อน สวัสดีค่ะต้นหมากขอต้นหมาก FC ส่งมาให้ก็เลยจะไปปลูกจ้ะ จ้ะ ยกมือไหว้พ่อยังอ่ะ
ว่าแล้วค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะอาทิตย์ไปไหนไม่มา
เขาบอกไม่เขาบอกว่าเห็นพ่อข้างนอกเขาถามว่าพ่อจริงแล้วทำไมไม่มาทางนั้นนี่เขาว่ายังไงคะแม่
เอ้าไม่ถามว่าไม่เห็นมา <laughs> เออมาลูกมามา เอา แล้วเพิ่นเอารถมาจอด เพิ่นเอารถจอดไว้แล้วคุณแม่จะออกยังไง <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแกมามั้ง ฮะ แต่ว่าลูกลูกหนูหนูไม่ต้องไปเรียกเราไม่ต้องไปเรียก ไม่ต้องไปเรียกลูกต้นหมากคนต้นหมากไปนู่นเลยแต่ว่าทางนั้นมันสายยางมันไม่มีนั่นนี่ ฮะ เออเอาเอาต้นหมากไปลูกเอาต้นหมากไป ปลูกต้นหมากก่อนค่ะท่านผู้ชม เอาเอาเอาลงนี่ก่อนลูกเอาแกะเอามีมีดไหมมีดแกะไอ้นี่ออกก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปเอาไปเอาไปเอามีด ไปเอามีดลูกไป
เขาว่าอะไรคะคุณแม่พ่อเขาบอก
แกไม่ได้ยินสิ เอาไปลูกเร็วๆเอาเอามีดมาลูก เอาเอามีดมาปาดลูก ทางไหนเนาะเป็นทางไหนเนาะบัดนี้ คนที่ส่งชื่ออะไรเนี่ย ค่ะท่านผู้ชม คนที่ส่งมาให้ไม่ได้บอกเนาะว่าต้นนี่ค่ะต้นหมากท่านผู้ชม นี่นะคะนี่คือมะพร้าว ติดอันนี้คือขนุนค่ะอันนี้คือต้นไหนต้นกอไผ่นะคะเป็นหน่อกอไผ่เป็นหน่อทุกต้นเลยค่ะ
น้ำไม้อีหยังครับก็ไผ่ไอ้ไผ่เลี้ยงไผ่หวานไผ่หวานด้วยนี่
ไม่ไม่ที่มันเป็น หน่อขนาดเนี่ย
เออแต่ว่า
เพราะว่าที่สวนทำที่สวนทำที่โน่นปลูกรอบขอบสระแล้วเป็นหน่อขนาดนี้รถมาขนเอาตอนเช้าขาย
อืมเขาแต่ว่าเขาออกกันหมูนึงมันหน่อน้อยๆหวานหวานหมูนี่เขาจะเอิ้นทำไม
อ่ะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่จ้ะอันนี้หน่อใหญ่
อืม
อันนี้หน่อใหญ่ค่ะ ท่านผู้ชมสาวดำก็จะมาปลูกต้นหมากนะคะที่ เอฟ ซี ส่งมาให้
ไปหาหมอไปถามเขากัน
จ้า เนี่ยค่ะ นี่คือคือต้นหมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็คือมะพร้าวแล้วก็ขนุน นะคะที่สวนทำนะคะ ค่ะ เอามีดมาด้วยหนูเอามีดมาเออ นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่สวนทำนะคะมีปลูกกล้วยรอบสระหมดค่ะ นี่ต้นยอค่ะท่านผู้ชม อันนี้ไอ้กล้วยไอ้นั่นจากกล้วยกำกล้วยข้าวกำ นะคะ นี่คือต้นไอ้ ต้นนี้นะคะต้นไอ้ ละมุดค่ะท่านผู้ชม ต้นละมุดนะคะ ค่ะ ต้นชะอม เออ นี่ค่ะสาวดำตัด แต่งนะคะ นี่คือต้นน้ำเฉาเหวย ต้นเฉาเหวยค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะนี่ต้น ต้นยอท่านผู้ชม นี่ลูกดก ค่ะมะพร้าว นี่ก็มีต้นไอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมต้นไอ้ต้นชูรสค่ะ ต้นชูรสนะคะ <laughs> เยอะมากนะคะ ค่ะ ที่สวนทำนะคะนู่นอีกสระนู้นค่ะ สระนู้นก็ปลูกต้นกล้วยก็ขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสาวดำก็ มีความสุขกับอยู่กับตัวสวนธรรมเนี่ยแหละค่ะ แฟนคลับ บอกว่าให้ถ่ายกระท่อมพ่อปู่โอเล่ด้วยอยู่ทางฝั่งโน้นกับหมา นะคะ อันนี้ก็คือหน่อก็ไผ่หน่อไผ่นะคะที่สาวดำมาปลูกว่าติดหมดท่านผู้ชม ค่ะ เป็นหน่อ นะ นี่นะคะท่านผู้ชมหน่อไผ่ อันนี้ก็จะอมแต่ฝนตกมามันก็จะนั่นนะคะ นี่เขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้อะไรนะนี่ไอ้มะเขืออะไรนะมะเขือพวง ค่ะท่านผู้ชม